กราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนถัก ลายพิรอดนะครับผม เพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะนะครับ นี่นะผมลายพิรอด นะครับ นี่อันนี้เป็นลายพิรอดนะครับผมนี่ถักไม่เสร็จ หรือลายนี้นะครับ ลายตัวนี้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมของที่ต้องเตรียมก็คือมีกรรไกร ไฟแช็ก แล้วก็เชือกนะครับผม ยาวขนาด50 นิ้วนะครับ50 นิ้ว หรือยาวขนาดแขนหนึ่งก็ได้นะครับผมแขนหนึ่ง นะผม จับนะผมจับแล้วก็ดึงวัดเลยนะครับผมแขนหนึ่งนะครับผม จากตรงนี้นะผมถึงหัวไหล่นะครับ เรามาเริ่มถักกันเลยนะครับผม อีกอันหนึ่งนะผมเอาให้สั้นนะครับอีกอันหนึ่งยาวนะผม ยาวนะครับ อันดับแรกนะครับผม ให้พันนะผมพันนิ้ว พันเสร็จปุ๊บ หักด้านหลังนะครับผมหักไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ หักไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทาบ ไปได้อย่างนี้นะครับผม แล้วเส้นนี้ผมเส้นสั้นนะครับ อ้อมนะครับผมอ้อม แล้วก็สอดกลางนะครับ ดึง นะครับผม ดึง แล้วดูตรงนี้นะผม ตรงนี้ถ้าเกิดวงมันใหญ่ไป ดึงนะครับ ดึงไล่นะครับผม พอขนาดนะครับผมเท่านิ้วนะครับผมเท่านิ้วนะ นะผมสวมแล้วนะครับ เอาให้มันใส่หลวมๆนิ้วหน่อยนะครับผม ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับผม ใช้เส้นยาวครับใช้เส้นยาว แทงไปครับ 1 2 3ครับ เมื่อแทงแล้วนะครับผม ให้แทงขึ้นมา ตรงนี้นะครับผม ดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เป็นตัวกลางนะผม เราต้องแทงขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับผม แทงขึ้นมานะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับผมที่ในการถักพิรอดนะครับเป็นเชือกอะไรก็ได้นะครับผมหรือเป็นผ้าก็ได้นะครับ เราไล่แล้วนะครับผม แล้วเราก็แทงเข้าตรงนี้ครับ แทงเข้าไปเลยนะครับผม เราก็ดึง นะ เสร็จปุ๊บนี่พอเรามาอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บนี่ เสียบที่ตรงนี้ครับเสียบตรงนี้เลย เสียบเข้าไปเลยนะครับผม ดึงครับ ไม่ต้องดึงแรงมากนะผมตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็แทงที่เข้าตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็แทงขึ้นตรงนี้ เมื่อได้แล้วนะครับผม ให้บิดนะครับให้สองเส้นนี้มันตรงกันนะครับผม ให้สองเส้นนี้ตรงกันนะครับ บิด บิด เมื่อตรงกันแล้วนะครับ เราดึงเส้นสั้นนะครับผม ดึงครับค่อยๆดึงนะครับผม ไม่ต้องเอาแน่นมากนะครับผมแล้วเราก็ดึงเส้นยาวตามนะครับ แล้วเราก็มาดึงตรงนี้ครับดึงตรงนี้ พอดึงเสร็จปุ๊บเราก็มาดึง เพราะว่ามันพอดีนะครับผม เราก็แทงเข้าเลยครับ แทงเข้าเหมือนเดิมนะครับผมแทงเหมือนเดิมนะ พอแทงปุ๊บตรงนี้นะครับผมสำคัญ นะครับผมมันจะมีร่องนะครับมันจะเป็นร่องตามนะผม เราแทงไปนะครับ ทีนี้เราก็ตามร่องนะผม ตามร่องไปเลยนะครับ แทงไปนะผมตามร่องนะครับตามร่องไปเลย ตามร่องให้ได้อย่างนี้นะครับผม ให้แทงได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แทงลงนะผมแทงลงเข้าที่รูนี้นะครับ แทงไปนะครับผม แล้วเราก็แทงขึ้นเป็นจากรูนี้นะครับผม แทงขึ้นรูนี้นะผมรูกลางนะครับ นี่นะครับผมแทงนะครับ ให้เข้ารูนี้นะครับผม พอเสร็จเราแทงเข้ารูนี้ต่อนะครับ แล้วเราก็แทงตรงนี้นะครับผมรูแรกนะครับ นะเมื่อแทงเข้ามาแล้วนะผมขยับนะครับ ขยับเส้นนะครับผม ให้เส้นมันไปอยู่ด้านในนะครับผม ให้เส้นอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็แทงลงไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ไม่ต้องเอาสั้นมากนะครับผม ตัดให้เหลือๆไว้หน่อยนะครับ แล้วเราก็ตัดตรงนี้ครับผม เอาให้เกินๆเหมือนกันนะครับผม ไม่ต้องตัดให้มันพอดีพอดีแหวนนะครับ ได้อย่างนี้เราก็เผา เสร็จแล้วนะครับผมแหวนพิรอดนะครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับผม แหวนพิรอดนะครับ ถ้าเกิดใครนะผมที่สงสัย หรือ มันไม่ชัดหรือมันยังไงนะครับผม เม้นคอมเมนต์กันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้านะครับผมจะมาสอนเป็นถัก พิรอดเป็นผ้านะครับผม จะมาสอนตั้งแต่การควั่นฝ้า นะครับผม ควั่นผ้าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนกันทีละขั้นตอนนะครับผม ถ้าเกิดใครอยาก ดูคลิปอีกนะครับผมในการถักพิรอดแบบผ้านะครับ ในการควั่นผ้านะครับผม ก็ให้ติดตามกดไลค์คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ